สิ่งที่เขาทำอยู่ก็เป็นเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองก็เป็นการต่อสู้ทางการเมืองแต่ถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็หลอกเด็กนะฮะเพื่อมาติดคุกนะฮะติดตารางนะฮะเพราะที่เขาหลอกออกมาแต่ละคนแต่ละคนติดคุกติดตารางหมดอะนะครับเหลือเขาเนี่ยกำลังใกล้เข้ามาเรื่อยสู้ไม่ได้ก็นี่จะนิรโทษกรรมลูกเดียว นั่นคือสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ เขากำลังเดินเกมแค่ปลุกม็อบ สร้างแกนนำใหม่นะครับเพื่อมาสู้แบบเดิมซึ่งสุดท้ายปลายทางสิ่งที่เขาทำนะ จุดจบไม่หนีก็ติดคุกนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับคงเป็นเรื่องของธนาธรนะมีคนตั้งคำถามสื่อตั้งคำถามว่าธนาธรลงไปทำไมภาคใต้ธนาธรทำไมจัดกิจกรรมจัดเสวนาในพื้นที่ต่างๆนำเยาวชนเจ็ดสิบแปดคนเนี่ย เจ็ดแปดสิบคนนะฮะมาทำการเสวนา นะมีประชามีเยาวชนก็ร้องเรียนว่าไปไปมามามีการปลุกระดม นะครับให้เป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองของไทย
ถึงดินแดนมาลายูที่อยู่ใต้เมืองนครศรีธรรมราชลงไป ซึ่งประเด็นนี้นะครับเป็นวาทกรรมหนึ่งที่เพิ่งจะถูกจุดขึ้นไม่นานมานี้เอง โดยนักวิชาการบางคนเนี่ยถึงกับเคลมว่าปัตตานีรวมถึงแหลมมาลายูทั้งหมดไม่เคยตกอยู่ภายใต้อำนาจของสยามเลย แถมยังบอกอีกด้วยนะครับว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยเป็นการทึกทักเอาเองของชนชั้นสูงสยาม นักวิชาการบางคนถึงกับโยนความผิดให้กับสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพด้วยว่าความเห็นของพระองค์ที่ว่าอำนาจของสยามในสมัยโบราณน่าจะแผ่ไปถึงคาบสมุทรมาลายูเนี่ยเป็นการพูดเกินจริง
ซึ่งจริงๆการเห็นแย้งในทางวิชาการก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดแปลกนะครับ เพราะวิชาการเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันได้บนข้อเท็จจริงและหลักฐานชั้นต้นต่างๆ แต่ถ้าเป็นการโต้แย้งหรือไปด้อยค่าความเห็นของนักวิชาการรุ่นเก่าโดยที่คนเห็นแย้งเนี่ยไม่มีการศึกษาหาข้อมูลอย่างรอบด้านเพิ่มเติม แบบนั้นมันก็ไม่ต่างอะไรกับการถกเถียงกันด้วยอคติตามตลาดนะครับ และในวันนี้รือจะนำข้อเท็จจริงจากเอกสารหลักฐานต่างๆมาพูดกัน เพื่อให้เห็นว่าอำนาจของสยามในสมัยโบราณนั้นน่ะแผ่ไปถึงคาบสมุทรมาลายูอย่างแน่นอนครับ
เรามาเริ่มจากหลักฐานสมัยสุโขทัยดีกว่าครับ จะเห็นได้นะครับว่าข้อความในศิลาจารึกหลักที่หนึ่งหรือที่เรารู้จักกันในชื่อศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงนะครับได้พูดถึงพื้นที่สุโขทัยในตอนนั้นว่ามีการแผ่ขยายอำนาจไปถึงคาบสมุทรมาลายูอย่างไม่ต้องสงสัยเลยครับจากคำจารึกที่ว่าฝั่งทะเลสมุทรน่าสนใจนะครับว่าคำว่าฝั่งทะเลสมุทรนี้เนี่ยนักวิชาการรุ่นใหม่บางกลุ่มเนี่ยเขาได้ตีความกันไว้หลายแบบบางคนก็ว่าเป็นพื้นที่ของคาบสมุทรสงขลาบ้างนครศรีธรรมราชบ้างหรือว่าบางคนเนี่ยเขาก็เสนอครับว่าคือเมืองปัตตานี แต่ว่าการตีความแบบนี้เนี่ยอาจจะเป็นการตีความแบบแคบเกินไปแล้วก็จำกัดอยู่แค่เฉพาะหลักฐานฝั่งไทยนะครับซึ่งถ้าเราพิจารณาถึงความหมายของคำคำนี้ให้ดีๆนะครับฝั่งทะเลสมุทรในศิลาจารึกนี้นะครับมีความหมายเดียวกับคำว่าอูยงตนะที่แปลว่าสุดปลายแผ่นดินหรือปลายแหลมแผ่นดินซึ่งก็คือเมืองยะโฮลากต่อไปจนถึงประเทศสิงคโปร์ในปัจจุบันนั่นเองครับไม่ใช่เมืองสงขลาหรือนครศรีธรรมราชที่ไม่ได้มีลักษณะเป็นฝั่งทะเลสมุทรหรือสุดปลายแผ่นดินเลยนะครับ แต่ก็ต้องย้ำด้วยนะครับว่าในเวลานั้นเนี่ยรัฐมาลายูสายราชวงศ์ปรเมศวรเนี่ยยังไม่ถือกำเนิดขึ้นในสุดปลายแผ่นดินนี้นะครับเพราะฉะนั้นอำนาจของสุโขทัยในดินแดนแถบนั้นเนี่ยจึงไม่เกี่ยวข้องอะไรกับรัฐมาลายูที่ถือกำเนิดขึ้นในเวลาต่อมา
คราวนี้มาที่สมัยอยุธยากันบ้าง ในยุคนั้นอิทธิพลของสยามในคาบสมุทรมาลายูจะยิ่งชัดเจนกว่าสมัยสุโขทัยนะครับ โดยบันทึกของชาวตะวันตกคือโทเมปิเลสได้ยืนยันถึงอำนาจของอยุธยาเอาไว้โดยการระบุว่า กษัตริย์ของอยุธยาพระองค์หนึ่งได้รับบุตรีของขุนนางปัตตานีเป็นพระสนม และทรงมีพระราชธิดาด้วยกัน ต่อมาพระราชธิดาพระองค์นี้ถูกส่งไปแต่งงานกับเจ้าผู้ปกครองเตมาสิกดังนั้นเจ้าผู้ปกครองเตมาสิกจึงถือเป็นราชบุตรเขยของกษัตริย์อยุธยานั่นเอง ต่อมาจนกระทั่งเจ้าชายปรเมศวรจากสุมาตราซึ่งเป็นปฐมแห่งราชวงศ์มาลายูได้ทำการสังหารเจ้าผู้ปกครองเตมาสิกแล้วสถาปนาตนเองเป็นเจ้าแทน ซึ่งการกระทำของเจ้าชายปรเมศวรทำให้กษัตริย์อยุธยาและขุนนางปัตตานีไม่พอใจเป็นอย่างมาก ถึงกับยกทัพไปปราบปรามจนเจ้าชายปรเมศวรต้องตัดสินใจทิ้งเมืองเตมาสิกแล้วหนีขึ้นเหนือไปสถาปนาเมืองมะละกาแทน
จากข้อมูลที่พูดไปนี้นะครับจะเห็นว่าอำนาจทางการเมืองของสยามตอนนั้นเนี่ยมีอยู่จริงครับถึงขนาดที่เจ้าชายปรเมศวรเนี่ยยังต้องหนีไปที่อื่นด้วยความเกรงกลัวเลยนะครับซึ่งถ้ามองง่ายๆเนี่ยถ้าหากอำนาจของสยามตอนนั้นที่เป็นพันธมิตรกับปัตตานีเนี่ยไม่เข้มแข็งเหนือคาบสมุทรมาลายูจริงๆเนี่ย แล้วทำไมเจ้าชายมาลายูถึงต้องทิ้งเมืองไปไกลถึงมะละกาด้วยครับตรงนี้เนี่ยนักวิชาการที่ออกมาแย้งว่าสยามแผ่อำนาจไม่ถึงคาบสมุทรจะอธิบายเรื่องนี้ยังไงครับ ต่อไปเรามาดูหลักฐานเด็ดกันดีกว่าครับที่ยืนยันถึงอำนาจของสยามเหนือคาบสมุทรมาลายู หลักฐานชิ้นนี้ก็คือเซอร์จาระมาลายูหรือพงศาวดารของราชสำนักมะละกาซึ่งถือเป็นมุมมองของปากคำชาวมาลายูเองเลยนะครับเอกสารเก่าแก่ชิ้นนี้เนี่ยถูกเขียนขึ้นมากว่า สี่ร้อย ปีแล้วในช่วงระหว่างหรือหลังจากที่มะละกาเนี่ยแตกพ่ายให้กับโปรตุเกสในราวคริสตศตวรรษที่ สิบหก ในเอกสารชิ้นนี้นะครับทางราชสำนักมะละกาได้ยอมรับแบบตรงๆเลยครับว่าอำนาจของสยามได้แผ่มาถึงพื้นที่คาบสมุทรมาลายูอยู่ก่อนแล้วจากการระบุว่าเมืองกลังกลูซึ่งตั้งอยู่บริเวณแม่น้ำยะโฮเนี่ยเพี้ยนมาจากภาษาสยามก็คือเมืองคลังแก้วนั่นเองครับ
สำหรับเมืองปัตตานีเนี่ยนะครับ เอกสารเซอร์จาระมารายูระบุไว้ด้วยนะครับว่าเจ้าศรีวังสาเนี่ยเป็นเจ้าชายสยามอย่างแน่นอน ซึ่งสอดคล้องกับข้อมูลที่เคยนำเสนอมาก่อนหน้านี้นะครับว่าตามประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยอยุธยากับปัตตานีมีความสัมพันธ์ดุจญาติพี่น้องกันมาตั้งแต่ต้น และราชทูตที่เจ้าศรีวังสาทรงส่งไปมะละกาเนี่ยนะครับก็ยังมีชื่อแบบสยามแบบชัดเจนด้วยนะครับชื่อของเขาก็คือออกขุนพันธ์จะเห็นได้ว่าทางราชสำนักมะละกาเนี่ยยอมรับอย่างชัดเจนครับว่านอกจากอำนาจทางการเมืองของสยามจะปกคลุมไปถึงยะโฮแล้วเนี่ยนะครับแม้แต่เมืองก็ยังเป็นชื่อแบบสยามก่อนการมาถึงของมาลายูด้วยซึ่งการระบุแบบนี้นะครับยิ่งเป็นการยืนยันชัดเจนเลยครับว่าอำนาจของสยามเนี่ยแผ่มาถึงคาบสมุทรนี้จริงๆ
และทั้งหมดนี้นะครับก็คือหลักฐานที่มาจากทั้งฝั่งสยามจากบันทึกของชาวตะวันตกหรือแม้กระทั่งจากปากคำของชาวมาลายูเองที่ล้วนยืนยันตรงกันหมดครับว่าอำนาจของสยามในสมัยโบราณเนี่ยแผ่ไปถึงดินแดนมาลายูจริงซึ่งแน่นอนครับว่าการโต้แย้งทางวิชาการในประเด็นนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องผิดครับแต่ควรต้องอยู่บนหลักฐานข้อเท็จจริงโดยปราศจากอคติและถ้าเราพิจารณาดูจากหลักฐานที่เราพูดคุยกันไปทั้งหมดนี้นะครับจะเห็นได้ว่านักวิชาการหรือว่าผู้รู้รุ่นเก่าๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้ตีความแบบไม่มีที่มาที่ไปนะครับและความรู้เก่าๆเนี่ยก็ใช่ว่าจะผิดเพี้ยนเสมอไปเพราะเราก็เห็นกันแล้วครับว่า
หายมาขนาดไหนแล้ว ไอ้พวกพรรคทหารจำแรง ไอ้พวกที่สืบทอดมาจากการทำรัฐประหารห้าเจ็ดอย่าไปให้โอกาสเขาอีกฆ่า รัฐประหารไม่ให้ลูกหลานของเราต้องเกิดและเติบโตมาในสังคมที่มีรัฐประหารอีกนี่คือการเมืองดีเรายังจะเอาประเทศไทยที่เป็นประชาธิปไตยห้าปีเป็นเผด็จการอีกห้าปีวนไปวนมาอย่างนี้เรื่อยๆหรือเปล่าต้องแก้รัฐธรรมนูญต้องปฏิรูปกองทัพ
ที่ผ่านมาเรื่องลักษณะเช่นนี้ก็ไม่ใช่รอบแรกที่ธนาธรทำ มีการเคลื่อนไหว นะครับในลักษณะต่อต้านหลักการปกครองนะครับธนาธรก็โดนมาตราหนึ่งสองปิยบุตรก็โดนมาตราหนึ่งสองช่อก็โดนมาตราหนึ่งสอง นะครับดูหมิ่นเหยียดหยามมาคาดบ้านร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับธนาธรโดนหลายดอกเลย นะครับมีคนตั้งข้อสงสัยว่าธนาธรทำอะไรในช่วงเวลานี้ทั้งที่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองไปตั้งคณะใหม่ขึ้นมาเป็นคณะก้าวหน้าก้าวหน้า นะฮะ เกี่ยวข้องกับพรรคก้าวไกลนะฮะปรากฏว่าไอ้คณะก้าวหน้ากับคณะก้าวไกลมันอยู่ที่ทำงานเดียวกันนะฮะเป็นที่ทำงานของธนาธรมันอยู่ตึกเดียวกันอาคารเดียวกันนะฮะมันบังเอิญมันก็เลยฟลุกมาอยู่ที่เดียวกันทำให้คนเข้าใจว่าอาจจะเป็นที่เดียวกันก็ได้เป็นคนเจ้าของคนเดียวกันก็ได้ แต่ประเด็นก็คือว่ามันเกิดอะไรขึ้นน่ะ หลังจากหายเงียบไปนานเข้าไปให้สัมภาษณ์สื่อ นะครับโดยเฉพาะช่องสามยอมรับว่าไปเจอทักษิณชินวัตรเป็นพวกเดียวกับทักษิณชินวัตรไปไปมามาคราวนี้เข้าไปปลุก เยาวชนมาทำไม ถ้าหุ้นส่วนสังเกตให้ดี นะครับเยาวชน จำนวนมาก โดยเฉพาะม็อบสามนิ้ว ที่เกี่ยวข้องกับพรรคอนาคตใหม่ในอดีตให้การสนับสนุนตอนนี้ติดคุกติดตารางมีคดีมากกว่า หนึ่งพันเก้าร้อย คดี นะครับไม่ว่าจะเป็นก่อการร้ายก่อการจลาจลนะครับชิงตัวประกัน วางระเบิด นะครับก่อวินาศกรรม ดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับทำร้ายเจ้าที่และ คดีอีกมากมาย หนึ่งพันเก้าร้อย คดี ปรากฏว่าแกนนำทั้งหลายทยอยจิตทยอยติดคุก ล่าสุดก็ คำพิพากษาของ ศาลชั้นต้นคดีหนึ่งสองพิพากษาจำคุกไอซ์รัชนกเป็นเวลาหกปี ก่อนหน้านี้ก็อานนท์นำพา จำคุกจนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่รับการปล่อยตัว นะครับสิ่งที่เขากำลังทำอยู่เนี่ย นะฮะในเชิงกลยุทธ์การเมืองการปกครองชั้นสูงเนี่ยเขากำลังสร้างแกนนำกลุ่มใหม่ขึ้นมา ประเด็นที่น่าสนใจคือทำไมอ่ะอาจจะตั้งคำถามว่าทำไมไปสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เพราะสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยที่เขาไปปลูกเนี่ย มีส่วนหนึ่งเป็นกลุ่มของ บี อาร์ เอ็น นะครับและ อาร์ เค เค นะหรือขบวนการก่อการร้าย ซึ่งได้รับปลุกทางศาสนาคริสต์มาแล้วเขาไปฮะศาสนามุสลิม มาแล้วหรืออิสลามมาแล้วนะครับพอเขาเข้าไปอ้างเป็นคนรุ่นใหม่มีหลักคิดตรงกันนะ บี อาร์ เอ็น อาร์ เค เค คนรุ่นใหม่เนี่ยเหมือนกันเลย นะครับพอไปปลุกปุ๊บ ก็จะมีการเตรียมแกนนำคนรุ่นใหม่ประเด็นคือแกนนำคนรุ่นใหม่เขาจะไปใช้ทำอะไร นะครับหนึ่งมานำม็อบสองเอาไปต่อต้านนะฮะทำเหมือนเดิมอะนะฮะทำเหมือนเดิมอะเหมือนเดิมคืออะไร เวลามีคำพิพากษาออกมานะแน่นอนนะในเชิงกลยุทธ์ก็จะมีคนน่ะใครไม่รู้ล่ะก็จะออกมาต่อต้านไม่ยุติธรรมไม่ถูกต้องจัดม็อบชุมนุมประท้วงเคลื่อนไหว ก็จะเปลี่ยนแกนนำไปเรื่อยๆ เหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้เคยเกิดขึ้นมากับกลุ่มเสื้อแดงนะครับเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้เกิดขึ้นในประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นม็อบสามนิ้ว นะครับหลักนี้เรียกว่าทฤษฎีเรดการ์ดนะครับเป็นหลักการเปลี่ยนแปลงการปกครองของประเทศคอมมิวนิสต์นะครับอย่างไรก็ตามผมยืนยันนะ สิ่งที่เขาทำอยู่ก็เป็นเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองก็เป็นการต่อสู้ทางการเมืองแต่ถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็หลอกเด็กนะฮะเพื่อมาติดคุกนะฮะติดตารางนะฮะเพราะที่เขาหลอกออกมาแต่ละคนแต่ละคนติดคุกติดตารางหมดอะนะครับเหลือเขาเนี่ยกำลังใกล้เข้ามาเรื่อยสู้ไม่ได้ก็นี่จะนิรโทษกรรมลูกเดียว นั่นคือสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ เขากำลังเดินเกมแค่ปลุกม็อบ สร้างแกนนำใหม่นะครับเพื่อมาสู้แบบเดิมซึ่งสุดท้ายปลายทางสิ่งที่เขาทำนะ จุดจบไม่หนีก็ติดคุกนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูล ทะเลิงถวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินักรา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่สิบ ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงามพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ ขอรัชกาลที่สิบทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน